เอาละครับ สวัสดีครับผมอยู่กับ Garena Delta Force อีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์แต่งของปืน SMG 45 Submachine Gun นะฮะ ซึ่งก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ตามนี้นะฮะ ซึ่งกระบอกนี้เนี่ย SMG เนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นนะ ประเภทปืน SMG นะฮะผมจะไปทางแบบ Assault Rifle มากกว่า แต่ว่าพอลองศึกษาและเล่นมันจริงๆจังๆเนี่ย คือกระบอกนี้บอกเลยว่า ถูกสเปคผมจัดๆนะฮะ นี่นะฮะ ของแต่งก็จะแบบ จะมีไม่เยอะเท่าไหร่ฮะ นี่ฮะ ตามที่ทุกคนเห็นก็พันท้ายเนี่ย จะมีแบบผมจะใส่เป็นตัวนี้นะ 416 นะ Stable Strong นะ แต่ผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะภาษาอังกฤษผมละแย่แย่นี่นะ ส่วน scope ก็ผมจะใช้เป็น red dot นะฮะ ก็แล้วแต่คนถนัดเลยว่า จะใช้เป็นคูณ2หรือปรับซูมได้อะไรยังไงก็แล้วแต่ผู้เล่นอื่นที่ถนัดนะฮะ ใส่ได้หมดนะฮะ แต่ถ้าเอาจริงๆผมแนะนำกระบอกนี้เนี่ยใส่เป็น red dot ก็จะโอเคกว่านะฮะ นี่นะฮะ ของแต่งพวกลงพวกรางก็ตามนี้เลย เดี๋ยวผมจะบอกไปทีละอย่างนะฮะไล่ๆไปเดี๋ยวจะงงกันนะฮะ ผมจะไล่จาก scope นะฮะ red dot นะฮะ นี่นะฮะ หรือว่าผู้เล่นท่านอื่นอยากจะใส่แบบยกทรงก็ได้ฮะ จะมองได้สูงหน่อย นี่ตัวนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าใส่ตัวนี้เนี่ย มันจะใส่ประเภท scope ที่ว่าคูณ2คูณ3หรือ scope ปรับซูมได้เนี่ยจะใส่ไม่ได้นะฮะ จะใส่ได้แค่ red dot นะคือประเภท scope นี้นะฮะ นี่ฮะ ก็แล้วแต่ความถนัดเลยว่ากดออกมาทำไมวะเนี่ย ส่วน magazine นะฮะ magazine นี่นะฮะ จะมีอยู่แค่อย่างเดียวนะของกระบอกนี้ คือบรรจุ 40 นัดฮะ นี่นะฮะ แม็กใหญ่ แม็กใหญ่อยู่นะ แต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องการขึ้น scope หรือว่าความคล่องตัวเท่าไหร่ ส่วน grip หน้านะฮะ grip หน้าผมจะใช้เป็นตัวนี้นะฮะ Tactical นะฮะ Tactical Vertical นะฮะ ตัวนี้คือใช้ดีมาก ลองมาก็ตัวนี้นะฮะ ถ้าใครอยากได้เน้นที่แบบว่าความเสถียรหน่อย แล้วก็แม่นยำนะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ เนี่ย หรือไม่ก็ตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ ควบคุมนะฮะ โดยความจริงก็ปืนนี้ก็นิ่งอยู่แล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะส่ายแบบดีดเป็นม้าในขนาดนั้นนะฮะ ส่วนปลายกระบอกปืนนะฮะ นี่นะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำเลยก็คือตัวนี้เลย นี่นะฮะ ช่วยในการควบคุมนะแนวนอนนะฮะ แรงดีดแนวนอนนะฮะ ความเสถียรแนวนอนในการยิงนะฮะ นี่ฮะแล้ว ช่วยได้ดีนะปลายกระบอกปืนสำคัญนะครับ ส่วนรางฮะ ช่วงแรกๆเนี่ย ที่เพิ่งหัดเล่นเนี่ยผมไม่คิดว่ารางมันจะสำคัญเลยขนาดนั้นนะ แต่พอมาจริงมันสำคัญอยู่นะฮะ นะเลือกเอาที่ตามใจชอบเลยฮะ มันจะเน้นไปทางไหน ค่า stat ไหน ของผมจะเน้นไปทางแบบ ควบคุมความเสถียรอะไรประมาณนี้ฮะ นี่ก็เหมือนกันฮะรางบนฮะ ความควบคุมและความเสถียรฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นประเภทแบบเลเซอร์นะฮะ ซึ่งผมจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเปลี่ยนเนี่ยมันต้อง กดเปลี่ยนเป็นโหมดเลเซอร์หรือโหมด scope หลักเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดแบบนั้นนะฮะ ผมจะชอบแบบ scope หลักคือตัวเดียวไปเลย ส่วน scope ข้างก็ติดตั้งได้นะฮะ SMG 45 ตัวนี้ก็ใส่ได้หลายแบบอยู่นะ แต่งได้เยอะนะ ไม่น้อยหน้า Assault Rifle เลยแหละ บอกตรงๆ โอเค ของแต่งก็คร่าวๆนี้นะฮะ ส่วนลำกล้องนี่ผมจะลืมบอกไปแล้วลำกล้องนี่ฮะ ลำกล้องตัวนี้จะมีทั้งยาวและสั้นนะฮะ ใครอยากจะเน้นแบบลำกล้องที่ว่าสั้นหน่อยการบังคับที่มันเร็วก็ใช้นี่นะตัวนี้นะฮะ แบมบูนะฮะ ตัวนี้ระยะยิงใครอยากเน้นระยะ damage หรือแบบชอบแบบลากไกลๆหน่อยก็ใช้ตัวนี้ครับลองเบานะฮะ ส่วนตัวนี้เหมือนกันฮะการบังคับแต่ว่าถ้าแนะนำนะตัวนี้นะคือโอเคเลยนะ ได้ทุกอย่างเลยนะฮะ โอเคผมจะไปทดสอบการยิงกัน นี่นะฮะ ผมจะให้ดูว่าผมแบบยิงนะก็ผมจะปล่อยนะผมจะไม่ควบคุมอะไรสักอย่างนะ ผมจะกดยิงเฉยๆนะ เห็นไหมฮะ ไม่มีเอียงไปซ้ายไปขวานะฮะ มันจะดิบไปแนวตรงขึ้นแบบนี้ นี่ฮะ แล้วมาดู จังหวะการควบคุมนะฮะ เป็นไงล่ะเป็นไงนี่นิ่ง นิ่ง นี่ฮะ โอ้โหแม่นนะฮะ การที่จะควบคุมปืนดีไม่ดีเนี่ยก็อยู่ที่ผู้เล่นในการฝึกซ้อมนะฮะว่า ฝึกได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะฮะ อย่าไปกังวลฮะ ถ้า อุปกรณ์แต่งเราจัดเซตมาดีเนี่ยเราไม่ต้องเป็นกังวลเลยสักอย่างว่า เข้าสนามจริงเนี่ยมันจะดีดหรือว่าระยะมันจะไม่ได้ยังไงนะฮะ เป็นไงนิ่ง นิ่งเหมือนน้ำในแก้วไหมฮะ โอเคผมจะไปลงสนามจริงนะ สนามจริงน่าจะมันว่ะ ลองเลย พร้อม ผมเริ่มมาชอบแบบ SMG ละ Assault Rifle นี่
What's your poison?
ไม่ค่อยได้จับอะ ติดใจอะ กระบอกนี้คือมันยิ่งแต่งยิ่งดีนะ ไม่เป็นสองรองใครอะกระบอกนี้
Havoc's forces have seized control of this desert, setting up checkpoints and ambushing vehicles to steal supplies, turning the area into a war zone. Today, we show them the true meaning of force.
โอ เคฮะเตรียมพร้อม
Your orders are clear. Break through their lines and reclaim the stolen supplies. Neutralize any forces that try and stop you.
ผมจะลงด้านข้างนะ ใกล้ดีผมไม่อยากเดิน
Weapons ready.
ไกลขี้เกียจ
You're approaching the first objective now. Missiles incoming!
15 วิ
Find cover!
พร้อมลุย ผมจะลองลากระยะไกลดูก่อนว่า ระยะสายแกว่งตอนปลายเนี่ย มันจะน้อยมากแค่ไหน
Capture each sector and the enemy will have no place to hide.
ขึ้นไวนะเนี่ย สโคปอะ โอ้โห ใครปาสโมก โอ้โห โอ้โห จะบอกนะเพื่อนปา ปาทำไมเพื่อน อุ้ยนิ่งนะเนี่ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ แต่ไม่โดนนะ ลากไปละ หัวแตกฮะ บอกเลย แต่งมาดีก็อย่างนี้ครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะทุกคน ระยะไกลนะ นี่นะ ลากก็ได้นะ 40 นัดเนี่ย อย่างน้อยก็3ตัว เว้นแต่ว่าศัตรูจะจับกลุ่มมันอยู่จริงๆ นะ เราลาก
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
เพลินเลยแหละ เฮ้ย หลังรถ มีหลังรถตัวหนึ่ง หลังรถ เนี่ย รีโหลดไวอยู่ ไม่ช้า เฮ้ย อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน เฮ้ย เนี่ย
Smoke barrage ready.
ความคล่องแคล่วในการหักมุมซ้ายมุมขวาก็เร็วนะฮะ ไม่หนักหน่วง เฮ้ย เขาวางเกิดแล้วยิงตรงนี้ โอ้โห 3ตัว ปาด ปาดไป สวย หัวแตก เป็นไงฮะ ระยะใกล้ก็ดีครับผม ขึ้นทันอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะช้านะฮะ อุ้ย ไม่รอดแน่ เลือดเหลือน้อย อุ้ย โอ้โห ดีนะ หันหลังให้อ่ะ
Stay calm and be decisive.
โอ้โห ยืดได้ไวจัด ข้างหน้าจะมีตัวหนึ่งนะ เอ้ย เพื่อนเอาไปแล้ว เอ้ย รีโหลด เขาไม่เห็นเราว่ะ เอ้ย เป็นไง ถ้าเราเล็งแบบไม่ยิงเนี่ย ก็แม่นนะกระบอกนี้นะ ไม่แพ้ Assault Rifle น่ะ โอ้โห ปาผิด อยู่ตรงนี้เหรอ ล่วงไปแล้ว เฮ้ย อย่าแหลมนะน้อง อย่าแหลม เฮ้ย เห็นทัน เห็นทัน เฮ้ย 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 ระเบิด อันแน่ จะมาดักเหรอ จะมาดักเหรอ ยาก ยาก ยิงผ่านไป ยิงผ่านหมอกไป โดน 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 โดนนัดเดียว เอ้ย ล่วง บอกเลยล่วง เอ้า ล่วงละ น่าจะหมดแล้วนะ
Allied troops engaging at Objective Bravo 1.
ปล่อยแมลงไป เคลียร์ทางหน่อย เช็คหน่อย โดดกระสุน สวัสดีครับ เฮ้ย ดีนะเพื่อน เพื่อนยิงให้อ่ะ ไปไหนกันหมดวะเนี่ย โอ้โห เพื่อนน็อกฮะ ดึง ขอดึงก่อน ขอดึงก่อน อุ๊ย อยู่ตรงนั้นว่ะ เดี๋ยว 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 โอ้โห อะไรวะเนี่ย มองไม่เห็นน่ะ ต้องแก้ใหม่ ต้องแก้ใหม่ นี่ต้องแก้ นี่ต้องแก้ ต้องแก้ ต้องแก้ เจ็บนะ เจ็บนะน่ะ เจ็บนะน่ะ นี่ไงตัวนี้เลยเมื่อกี้อ่ะ นี่ไง โอ้โห ผมว่าจะไม่ล่วงซะแล้ว นี่หัวแตก บอกแล้วว่าดีฮะ อุ๊ย ข้างหลัง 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 ตรงไหน ตรงไหน อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เฮ้ย ทำอะไร ข้างหลัง จะยิงตัวไหนก่อนดีวะเนี่ย กด บัฟก่อน
Objective Bravo 2 secured.
โอ้โห อยู่ตรงนี้ <laughs> หาตั้งนานไม่เจอวะ รู้สึกเฟลจัด นี่เรายึด B2 ได้แล้ว ปกติผมจะไม่เล่นตัวละครที่เป็นแพทย์สนามนะ แต่ว่า skill ของตัวละครตัวเนี้ย จะมี skill หนึ่งที่ว่าช่วยเพิ่มอะดรีนาลีนนะ ช่วยคุมปืนได้ดีขึ้นนะฮะ
The enemy has taken over objective Bravo 2.
และทำให้เพื่อนรอบข้างที่อยู่ในรัศมีกด skill เนี่ย ช่วยควบคุมปืนดีไปด้วยนะฮะ
Our forces are well prepared.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พูดบรรยายอยู่นะ เดี๋ยวก่อน
Allied troops neutralizing objective Bravo 1.
ยิงเป็นลูกเลย เฮ้ย สวัสดีเจ๊ อุ้ย เอ้า แล้วผมไม่ยิงต่อล่ะ ผมหยุดยิงเพื่อ โอ้โห แบบนี้ไม่ดีเลย เพื่อนเราก็เข้าใจวางเกิดนะ วางหลังฐานเขาเนี่ย เจ็บ เจ็บ เอ้ย เอ้ย ไปไหน ไปไหน โอ้โห เพื่อน เพื่อนสอยหมดเลยเพื่อน เฮ้ย ข้างเนี่ย อุ้ย นี่ B1 เรา B1 น่าจะตึงนะ โอ้โห เพื่อน เอ้ย หลบทันว่ะ หลบทันว่ะ ผมมานี่ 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 ขึ้นไปไหน ขึ้นไปไหนหมอ
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้โหไม่ทัน
Artillery barrage ready.
เขายิงดักไว้ก่อนนะฮะ หมอดึงหน่อย เฮ้ย ดึงไม่ทันว่ะ เกิดใหม่ก็ได้ โหเพื่อนน็อก ลำบากใจนะเล่นแพทย์สนามอะ บางทีดึงไม่ได้ก็โดนด่า กดบัฟก่อน ปล่อยแมลงใส่ดิ ปาแก๊สไป อยู่ไหน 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 ไปไหนแล้วไอ้ตัวที่ยิงผมเมื่อกี้ ขอคืน ขอคืน
Objective Bravo 1 is under attack.
โอ้โห ระยะนี้ไม่มีพลาดอะแม่นฮะ
Allied troops launching an assault on objective Bravo 2.
เอ้ย ไวฮะ แล้วขึ้นไวกว่าฮะ ขึ้นไวกว่า เป็นไง อย่าให้เอาจริง เอาจริงแล้วมีร้อง เอ้ย เฮ้ย ข้างตัวนึง ล่วงไป อุ้ย หลัง ไม่ใช่เพื่อน หลอนหมดละ กระสุนใครเป็นกระสุนใครไม่รู้ตัวเนี้ย กดบัฟก่อน รีโหลดให้เต็มแม็ก จะได้ลากมัน อุ้ยไม่ทันว่ะ ยึดได้ก็ไม่ได้สักทีเนาะ B1 เนาะ ยึด B1 ได้ B2 ก็โดนยึดคืนอีก นั่นไงว่าละ มาจะวัดระยะก็ได้เพื่อนมาดวลกันเลยมา
We've lost half our reinforcements. Speed up the attack.
เอ้ย เออ โดนอะไรวะ โอ้โห บนหลังคา sniper รีบดึงหมอ reload แป๊บ วางกล่องเสบียง โอเค กดบัฟไป บนหลังคาเพื่อนบนหลังคา ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อีลากไปสวย ลงไปสอง เอ๋ยยิงผ่านไปยิงผ่านหมอกไปยิงผ่านควัน ยิงดักไว้นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรแล้วเพื่อน อะไรแล้ว อะไร โอ้โห ลากปืนไม่ไป นิ้วมันหลุดจอไปแล้ว เมื่อกี้ผมก็ลากนิ้วจนหลุดจอไปอ่ะ อุ้ยหลัง มาเพิ่มอีกเหรอ เฮ้ย เยอะเกิน เยอะเกิน ยิงไม่ทัน
Our enemy turned this city to ashes. We will restore order.
สวยยึดได้แล้ว วิ่งไปไหนกลับฐานเลยไม่ให้กลับ โอ้โห ข้าง เกือบแล้วเกือบแล้ว ล่วงไป เฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้เนี่ย ยิงผมเมื่อกี้ ใช่เปล่าวะ ใช่แล้ว
Capture the last sector.
ปาแก๊ส บังตาเข้าไปนะฮะ
We're going to win this.
กดบัฟ ปล่อยแมลง โดนฮะ โดน โดน โดนแมลงก็เจ็บแล้ว อุ้ย เอา โอ้โห ตัวจี๊ดว่ะ ตัวจี๊ดว่ะ มีเอี้ยวตัวหลบด้วย เอาเรื่องนะตัวเนี้ย เอาเรื่องเลยนะระยะนี้ก็ได้ คือเพื่อนอย่าบังกระสุน
Allied troops launching an assault on Objective Charlie 2.
ความเร็วของกระสุนเนี่ยก็ เร็วอยู่นะ จะถึงตัวศัตรูอ่ะ ไม่ช้าเลย ระยะไกลนะ ลุกมาเพื่อนลุกมา เฮ้ย มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เห็นเงียบๆนึกว่าไม่มี มีเฉย เพี้ยนหนึ่งไหนเพี้ยน
This is their last line of defense.
โอเค B2 B2 น่าจะไม่ตึง ตอนนี้ C1 C1 ตึง C1 ตึง ข้าง โอ้โห 2 ตัว
Guided missiles launched.
บางทีผมก็วิ่งมั่ว วิ่งไม่รู้ทิศรู้ทางอ่ะ
Objective Charlie 2 is ours. Objective Charlie 2 is under attack.
โอ้โห ขีปนาวุธลงไป1ดอก
Artillery barrage ready.
บอกเลยเละ กลายเป็นโกโก้ คัน
Smoke barrage ready.
เอานึกว่าทีมตัวเอง โห ดีนะมันยิงไม่โดนอ่ะ เอ้ย ข้างอีกตัวหนึ่งว่ะ ตรงไหนวะ มา มา ล่วงไป หมดยังเนี่ย C2 อ่ะ หมดแล้วนะ ผมมีกี่แต้มแล้วตอนนี้ 13,000 อยากปล่อยขีปนาวุธบ้าง เฮ้ย มันดักตรงนี้ว่ะ ล่วง อุปปาแก๊สบังไว้ โอ้โห ระยะประชิดเลย อุ้ย กระสุนหมด กระสุนหมด เดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยว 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 ใจเย็น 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 อุ้ย เนี่ยทิ้งระเบิดดักไว้ เก่งนะเนี่ย โห หลังเข้า ตรงไหนวะ ไม่เห็น แอบอยู่อะ อ๋อ ตรงนู้น อุ้ย อยู่นี่ โอ้โห มีโซนหาได้ไง เอาเสบียงมาตรงนี้ ปล่อยแมลงก่อน โดนนะ โดนนะ โดนแมงเข้าให้แล้ว เอ้ย ลากไป ลาก ลาก ล่วงหมดฮะ ยืนเรียงแบบเนี้ย ซัดล่วงหมดฮะ มีตรงไหนอีก
This is their last line of defense.
โอ้โห C2 โดนว่ะ อีก10,000เดียว ใช่ปะ อีก1,000เดียว จะได้ขีปนาวุธแล้วทุกคน
50% Allied troop force left. We must pick up the pace.
เฮ้ย ทีมเขาอยู่ C2 กันนะเพื่อน เอ้า จะมาดึง แย่งดึงกันทำไมอ่ะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อยู่ข้างบนน่ะ ขึ้นไปได้ไงวะ มันขึ้นได้เหรอ เพิ่งรู้ หมอไม่ปาสโมกเลย หมอดึงอ่ะ หมอก็โหดเกิน ปาสโมกหน่อยก็ได้ โอ้โห ดักซ้าย ดักขวา ไม่ทันได้ดิ้นเลย เดี๋ยว ต้องหามุมใหม่ ขอกลับไปตั้งหลักใหม่ดีกว่า ไม่ไหว
They've nowhere else to run.
ปาแก๊สไป
Final push.
แก๊สบังไว้
One objective left. You're almost there.
กดปั๊บ ปาไว้ให้ทั่ว
Roger that.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Artillery barrage incoming.
รีโหลดก่อน อุ้ย
Objective Charlie 1 is under attack.
อ๋อร่วงมาแล้ว ข้างนี้มีไหมเนี่ย ไม่มีนะ อย่าพุ่งมานะ เข้า C1 เข้า C1 หน่อย ตรงไหนมันยิงมาวะ ตรงนี้เหรอ โอ้โห เขาดักหน้ากับนายโกดังนะ ทีมเขาฉลาดนะเนี่ย โอ้โห ไฟฟ้าช็อต ไฟฟ้า ช็อต
Artillery barrage ready.
ต้องเล่นตัวนี้ก่อน ฝั่งนี้ก่อน
Smoke barrage ready.
ลุกมาเพื่อนลุกมา อยู่ไหนวะ
Victory in sight. They can't hold much longer.
เห็นแวบๆนะ เห็นแวบๆนะ เห็นแวบๆนะเนี่ย เห็นแวบๆ นะ
Guided missile ready.
อุ้ย หมอบยิง เอ้ย เกือบแล้ว เกือบไม่รอดแล้ว ไป
Troop force at 25%.
ลงไป 3 อีกตัวนึง
Stay sharp.
เอ้ย คนแน่ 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 บอกเลยพี่ไว ปืนพกดิ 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 อุ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง เอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว เลือดเหลือปีเดียว เลือดมันปิ่มๆแล้ว
Roger that. Artillery barrage incoming.
หมดยังเนี่ย
One objective left. You're almost there.
C2 โดนอีกแล้ว โอ้โห ไล่ยึดจนเหนื่อย แพ้ปะเนี่ย ไม่เอาน่ะ
Enemy objective marked. Regroup and take it down. We have an urgent situation. Take this sector now. Victory in sight. They can't hold much longer.
โอ้โหเพียบ เรียงแถวกันมาเลย นะเนี่ย
Guided missile ready.
กาดใส่หมดแหละ
Artillery barrage ready.
ใส่หมดแหละ อุ้ย C2 น่าจะเยอะนะ โอ้โห เยอะ เยอะเลย เยอะเลย ไม่ไหว ไม่ไหว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อุ้ย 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 เฮ้ย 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 โอ้โห ยิงโดนแต่ไม่เจ็บ ดึงเพื่อนแป๊บ โอ้โห เยอะ เอากระสุนหมด โอ้โห โอ้โห เรียงแถวกันแบบนี้ บาดเลยฮะ ยิงไปฮะ อื้อหือ ลงไปเยอะนะ
Victory in sight.
โอ้โห เวลาเหลือน้อยแล้ว แพ้ชัวร์ ไม่ทันแล้วทุกคน แพ้ว่ะ
Take it down.
ตัวปานนั้นก็ยอมแพ้ซะ
Operation failed. Move
โอ้โห อะไรวะเนี่ย แพ้เฉย ทีมของมาตึงตอนท้ายว่ะ ยังไงก็สำหรับ part นี้นะฮะ ต้องขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่ part ต่อไป บ๊ายบาย